สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำการลุยแรงค์กันดีกว่าเว้ย ไปกันชิวๆเลย ไม่ได้เล่นมาประมาณสองวันแล้วนะครับ ไปเที่ยวมา อันดับนี้ร่วงเลย โอ้โห จาก top พันนะครับร่วงมาเป็นหนึ่งห้าเก้าห้าแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ เดี๋ยวมีเรื่องจะมาบอกไว้มันเป็นเรื่องแบบโคตรซวย นี่นะครับ ตั้งรับบวกนะ ก่อนหน้านี้ผมว่าแล้วทำไมถึงลบบ่อยมากในช่วงนี้นะครับ ดูดิ ลบหนักๆเลย เนี่ย เนื่องจากตั้งทีมตั้งรับไว้เว้ย แล้วก็ลืมเปลี่ยนเซตท็อปปิ้งนะครับ ไปใส่เป็นเซตหนึ่ง อันเนี้ย ซึ่งเซตหนึ่งแม่งไม่ได้ใส่ท็อปปิ้ง ผมก็ว่าแล้วทำไมมันถึงแพ้บ่อยจัง <laughs> ก็ซวยไปนะ อันนี้ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาบวกรัวๆ ไปลุยกันดีกว่า วันนี้จะลองเล่นทีมแปลกๆดู อ่ะทีมตีไวทีมนี้บ้างนะ เป็นทีมเตไวเอแคน้ำแข็งนะครับ เอาไว้กำจัดสาย summon ลองเล่นแล้วก็สนุกใช้ได้นะครับ อืม อันดับหกสองสองสี่งานเข้าครับ เป็นเสือว่ะหุย damage น่าจะจัดนะดูอ่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาวะ อ่ะโอเค สวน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  เฮ้ย อุ้ย อุ้ยทำมาเล่นไปนะ <laughs> ชิวๆ ทีมตีไวเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบสาย summon นะครับ ถ้าเกิดว่าสาย summon ที่ตัว heal ไม่อึดอ่ะ โดนทีมตีไวเล่นงานได้ง่ายมาก อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นซีลอนนะครับ damage น่าจะจัดมากอ่ะ อันนี้ ถ้าเป็นสมบัติขนนกเราเอาทีม meta หลักไปสู้น่าจะได้เปรียบนะครับ แล้วเราก็ใส่เป็นสมบัติแว่นตานะ เขาใช้เป็นแกะแสดงว่าน่าจะเป็นนางฟ้าหรือเปล่าครับ อ่าเป็นน้ำแข็งเว้ย ลองดูลองดูไหวไหม มา ขนนกมันก็ดีตรงที่ว่าฟื้นมาได้แต่ เอ แค มันเป็นตัวที่ซ้อนทับ damage นะครับ การฟื้นมาอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ากับลบล้าง debuff หรือเปล่านะ อันนี้แล้วแต่คุณมองนะครับ ผมว่าใส่แว่นตาเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่า แต่ต้องแล้วแต่จังหวะด้วยนะ ปุ๊บ เห็นไหม damage เรามันจะเยอะกว่าเขานะครับ แล้วก็มี heal คอยช่วยเหลือนิดนึง เออ เฮ้ย แล้วในช่วงนี้นะมันมีข่าวตัวใหม่จะเข้านะครับทุกคน เป็นไม่รู้ว่าเป็น Ancient หรือเป็น Legend แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นดาร์คโกโก้หรือเปล่า เออ เห็นน้องๆทักเข้ามาถามในเพจเยอะมากเลย ผมเองก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ <laughs> ยังตอบอะไรมากไม่ได้ ยังไม่มีข้อมูล แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวประมาณนั้น เป็นนางฟ้าสมบัติขนนกหรอ อ่ะลองดูครับ ถ้าดาร์กโกโก้มันน่าจะเป็นแนวสายจู่โจมเหมือนกับดาร์กช็อคหรือเปล่านะ เออ ตำแหน่งการยืน เล่นคู่กับป้า เฮ้ย เป็นดาร์กป้า แล้วก็อะไร เอแค น้ำแข็งเงี้ยเหรอ ก็ได้อยู่นะ แต่ต้องรอดูอีกทีว่าความสามารถจะเป็นแบบไหนนะครับ และก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะเข้าเร็วๆนี้หรือว่าจะเป็นตัวอื่น อันนี้แค่คาดเดาเอานะครับ โอ้ย แต่ว่า damage เขาจัดมากครับคนนี้ อุ้ย งานเข้า เอแคเขาออกก่อน <laughs> เนี่ยซวยเลยว่ะทุกคน ซวยเลยนะ แต่เคปเขาใกล้แตก แตกไหมเออ เอ้ย นางฟ้าแตก แต่ว่าเขายังมีตัว damage อะเขายังมี เอแคนะ อาจจะยันเสมอได้หรือเปล่า เอานะ ดุน เฮ้ย เอแคเขาบินว่ะ เฮ้ย เราพลิกเกมได้เว้ย เราพลิกเกมได้นะ พอดีผมจัดป้าเป็นท็อปปิ้งเยอะไปนะครับ ท็อปปิ้ง cool time เยอะนะ มันก็จะออก skill ได้ไว เฮ้ย กลับมาพลิกเกม แต่ว่าเวลา เวลาเป็นไง ไม่ทันนะครับ <laughs> บอกแล้วป้าเนี่ย ใส่เป็น cool time ผสมจะค่อนข้างดีขึ้นนะ ใน patch นี้ ซีรอนแน่เลยทรงนี้ ผมกลัวว่ะ <laughs> กลัวแตกนะ damage ของทีมซีรอนจะค่อนข้างแรงมากนะครับ ดังนั้นเอาขนนกไป เพื่อตัวใดตัวหนึ่งฟื้นขึ้นมา ลองวัดดวงดู ชิบหายแล้วครับทุกคน โดนหลอกว่ะ <laughs> เป็นอัลมอนด์งานเข้าแล้ว อย่าพึ่ง โอ้ย งานเข้า เป็นอัลมอนด์นะครับ โดนเขาหลอกเต็มๆเลย โอ้โห โคตรเศร้า ไหวไหมไหวไหมแฮะโดดหลามปาด <laughs> ไม่น่ารอดนะครับ damage แม่งจัด จัดจริงทีมเนี้ย ตอนแรกคิดว่าเป็นชูครีมนะครับ ถ้าเป็นชูครีมก็ยังไหวอยู่ เฮ้ย เอ๊ะไม่น่ารอด <laughs> โอ้โห โดนหลอกครับทุกคน ยอมไป อ่ะ คนนี้เป็นซีรอนแต่แม่ง สมบัตินี่อีกแล้วว่ะ ไอ้ขนนกเนี่ย เวลาทีมซีรอนใส่ขนนกก็จะแก้ทางค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าตัวที่ตายมันจะฟื้นมาได้เว้ย ใช่ไหม อ้าวอีกแล้ว <laughs> โดนหลอกอีกแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ได้ใส่สมบัติ ไอเนี่ยเราก็น่าจะฟื้นมาได้ อ่า โอเค ตอนนี้ไม่ damage สูงเท่าไหร่นะครับ นี่แน่ ทีมอัลมอนด์เนี่ยจะได้แค่ต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าปิดไม่ได้เนี่ย จะเหนื่อยนิดนึง อืม แต่เขาก็ นั่นไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ว่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่ ปื๊ด โอ้ถ้าเทียบคนเมื่อกี้แล้ว คนเมื่อกี้แม่ง damage แรงจริงอะ แรงจนตกใจเลย โอเค ห้าสี่เก้าสามนะครับคนนี้ เดี๋ยวอยากเจอทีมแปลกๆอ่ะนี่ไง โอ้โห กะว่า จะใช้ทีมตีไวไปสู้นะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นซีรอนนะครับ และน่าจะเถื่อนด้วย คนนี้เข้าคอนเซปต์เรา อ่ะ ไอคนนี้น่าจะเป็นจิ้งจอกนะครับ ซีรอนนี่แก ซีรอนมันเยอะจริงๆเลยเว้ย เอาคนนี้ก่อนละกัน ถ้าเป็นแนว damage หลายตัวเงี้ย เอาทีมสองแทงไปสู้นะครับ เราจะได้เปรียบ หกเก้าเจ็ดสองนะ เฮ้ยโกโก้ว่ะ ไม่ใช่ dark นะครับคนนี้ เอ้ยไม่ใช่ป้าโฮลี่นะ นั่น แต่ว่าเขาจะไม่มีตัวซับ damage เลย ดูดิ ใกล้แตกแล้วอีกนิดนึง นิดนึง นิดนึงน่าจะไปเรียบร้อย easy ครับ แทงเดียวยังไงก็เล่นเหนื่อยนะใน patch เนี้ย ต้องเป็นสองแทงนะครับ ถ้าเป็นแทงเดียวเห็นหลักๆเลยจะเป็นทีมซีรอน กับ ทีมป้า แต่ทีมป้าก็เหนื่อยอยู่ดีอะ ป้ามันกว่าจะได้ buff นะครับ ต้องรอโดนส้นตีนก่อน <laughs> อ่ะ ชนะได้นะครับ ทีมนี้ผมว่าเขาลอกผมว่ะ ลองไหม <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ซีรอนนะเว้ย จากทีมทรงเนี้ย เดี๋ยวก่อน อ่ะไล่ไปทีละทีมเอาซีรอนก่อนดีกว่า ฉลามจัดการ อย่าเป็นอัลมอนด์ก็พอ โดนหลอกมาเยอะแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว งานเข้า ทุกคนงานเข้า น้ำแข็งฟืด เออ โอ้รอดเฉย <laughs> จริงๆควรใส่กิ่งทับทิมก็ได้ ถ้ามั่นใจว่าไม่ใช่อัลมอนด์ครับ แต่เนี่ยคือ โอ้โห เราคิดว่าเป็นไอเนี่ย เป็นไอชูครีมไง ส่วนใหญ่จะมีทีมชูครีมอีกทีมหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ เรายังพอทนได้ คนนี้ก็ damage ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เล่นตั้งหลายตาเพิ่งจะขึ้นมาพันสี่ซีซั่นนี้ดูทรงนะ Master หนึ่งนี้น่าจะโคตรเหนื่อย ต้องรอจนกว่าตัวใหม่จะเข้านะครับ จิ้งจอก จิ้งจอกใส่ลูกอมแบบนี้เหรอ เอาทีม meta หลักไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกิ่งทับทิม น่าจะสู้ได้ เอาให้รอดจาก wave แรกได้เรายื้อเกมสบายครับ เขาไม่มีนาฬิกา ไม่มีขนนกนะ นั่นไง ปึ๊บ แต่ต้องทนให้ได้ครับ โอเค ชิล ปึ้งปึง wave หน้าหายเรียบ โคกบิน โอ้โห บินไปสอง แช่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ป้า บ๊ายบายครับ เก็บแต้มมาง่ายเว้ย แต่ว่า แรงอะถ้วยมันห่างกันจนเกินไป ลองสังเกตนะครับ อันดับหนึ่งนะ ลองดูนะ เนี่ย เท่าไหร่วะ สี่สี่ห้าเจ็ด เขาเอาเวลาไหนไปเล่นวะ <laughs> เถื่อนเกิน คนนี้น่าจะเป็นซีรอนหรือเปล่า อ่ะ ขอลองดู แต่เป็นซีรอนที่แม่งตัดฮิวเราด้วยอ่ะ ประเด็นเลย หรือว่าโดนลอก อ้าว โดนหลอกครับทุกคน ผมบอกแล้ว <laughs> เดาผิดอีกแล้วว่ะ นั่น เจอพวกเหลี่ยมนะครับ เป็นทีม เอ แค นะ กึ่ง summon ด้วย เอาเข้าไป เออ ปาด จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า เอาหลัง buff โอ้ยแข็งเกิน ทำไมมันแข็งจังวะ <laughs> โดนหลอกเต็มๆเลย โคตรเศร้าเลย โอเคยอม เนี่ยมันจะมีทีมหลอกประมาณนี้อยู่ ใช้ได้เลยคนนี้ มา คนนี้ก็เอา meta หลักไปสู้นะครับ เนื่องจากเขาใส่สมบัติเป็น อ่า ขนนกเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางทีมแว่นตานะ แล้วตัวหลังเขาเดินใช้เป็นแกะ เราอาจจะได้เปรียบหรือเปล่า เขาจะมีเรื่อง damage แต่เราจะได้เรื่องของการมีโล่นะครับ ก็วัดดวงกันไปอะ มา เอ้ย แกะมันจะฮิวช้านิดนึงนะครับ ฮิวสู้เพียวไม่ได้ แต่ว่ามีแกะมาคอยช่วยตัวแท้งนะครับทุกคน ไม่ทันตี เอ แค ผมไม่มีท็อปปิ้งที่มันแบบ cool time ไวกว่านี้แล้วนะ ก็จะลำบากนิดหน่อย wave หน้าเนี่ยถ้าเขาได้ออกก่อนเราอาจจะแตกเลยทีเดียว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย buff หมดด้วยนะ เฮ้ยอย่าพึ่ง เอแค ทันไหม โอ้ย โอ้เกือบไปนะครับ เขาก็ช้าเหมือนกัน ได้ไหมได้ไหมปึ๊บ โบะโอ้โห เห็นไหมครับว่าป้าผมนี่ออก skill บ่อยมาก บินไปทีละตัว เรียบร้อยนะครับทุกคน หนึ่งสามเก้าสองแล้ว จะกลับไป top พันเนี่ยผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาเลย มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว master หนึ่งเหรอ คนนี้ master หนึ่ง สมบัตินี้ด้วยนะ ผมเดาว่าอาจจะเป็นนางฟ้าหรือเปล่าวะ กลัวโดนหลอก <laughs> อันนี้ขนนก อ่ะขนนกเอาแว่นตาไปสู้ ชอบมีพวกเหลี่ยมนะครับ หลังๆมา ทีมมันหลากหลายขึ้น อ้าว เป็นนางฟ้านะครับทุกคน ปุ๊บ แต่ว่าคนนี้ครับเป็นนางฟ้าที่เน้น damage นะ วิธีการสังเกตนางฟ้านะครับ คือมันจะมีช่วงที่ damage แบบยังไงอะ stun เร็วกว่า stun ช้านะครับ ถ้าเป็นสาย damage มันจะ stun ช้านะ เออ ลองสังเกตดู สาย damage cool time ก็จะช้ากว่า สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แต่ถ้าเป็นนางฟ้าที่เร็วเนี่ย cool time จะมากกว่า สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ คนนี้แม่ง โอ้โห ได้ท้ายเกมว่ะ งานมาแล้วครับทุกคน งานมา โอ้ ติดโล จบแล้ว <laughs> ติดโลนะครับ เราปิดเขาไม่ได้แหละ ต้องโทษที่ตัวเราเองนะครับ ไหวไหมไหวไม่ไหวว่ะ ยอม ตอนแรกกะจะเอาฉลามไป ถ้าใช้ฉลามนะหนักกว่านี้อีก นางฟ้าหรือเปล่า เฮ้ย เราลองเหลี่ยมใส่เขาดูดีกว่า <laughs> เอาทีมนี้ไปสู้นะ เดี๋ยวก่อน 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 ไหนวะ เอาทีมกระชากใจไปสู้ดีกว่านะครับ อยากเล่นอยากเล่น อ่า นักสำรวจ เอแค ตัวฮิว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวฮิวนี่ใช้พาเฟ่ เอแค เอาออกไปแล้วก็ใช้เป็นนางฟ้าทะเลนะครับ เอามา stun ในช่วงต้นเกม แล้วก็ สมบัติเป็นแว่นตา โอเค ถ้าเป็นนางฟ้ามึงกระจุย เฮ้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นน้ำแข็งเขากระจุย แต่ถ้าเป็นนางฟ้าเราซวยนะครับ เฮ้ย โอ้ชิบหายแล้วครับทุกคน <laughs> แต่เขาเป็นนางฟ้าช้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตันดึง โอ้ย ตัวฮิวเขาไม่แตกงานเข้าแตกที่เออ ตัวฮิวเขาแตกไปแล้วอู้แต่ว่าเราโดน damage จัดมากครับทุกคน อือหือ เนี่ย เนี่ย กระชากเอแคมา โอ้โห damage โคตรแรงเลยคนนี้ ใจเย็นๆ เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นนางฟ้าแม่ง แพ้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เราชนะนะ เออ <laughs> ลบหนึ่งถ้วย มันคุ้มนะครับ เราตีข้ามแรง ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ คนนี้เหรอ อันนี้เดี๋ยวทีมตีไวไปสู้ อันนี้ ซีรอนอีกแก อ่ะ meta หลักก่อนครับ สังเกตดิ ช่วงนี้นะ คนตำราสิบสองเยอะมากครับทุกคน อันดับ top หมื่น top สองหมื่นอ่ะ ผมเจอแต่ตำราสิบสอง คือเถื่อนจริงเว้ย การจะขึ้นไปบน master หนึ่งเนี่ย ยากกว่าทุก season แน่นอนนะครับ และอนาคตจะยิ่งยากกว่านี้อีก วัดกันที่ combo วัดกันที่ลำดับ skill ท็อปปิ้งนะครับ มีผลหมดนะ เฮ้ย เราได้เอาก่อนหรือเปล่า เอาก่อน แต่ว่า อือหือ ปิดเขาไม่ทันนะครับ ไปติดโล่ฮิว ฮิว โอ้ฮิว เฮ้ย แต่ว่าเลือดเขาเหลือน้อย แต่เราต้องปิดเขาให้ได้ เฮ้ย โอ้ โคตรตึง เนี่ย ขนาดเจอกันอันดับหมื่นกว่ายังเหนื่อยเลย เอาสิ เอาสิ อาจจะตีจนหมดหน้านี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ คนนี้ซีรอนแน่นอน อยู่ที่ว่า จะกำจัดเขาได้หรือเปล่า ชิบหายแล้ว แสดงว่าเซตอัลมอนด์ซีรอนเนี่ย เริ่มจะเป็นที่นิยมนะครับ คนใช้เยอะมากนะ วันนี้เจอบ่อย แต่ปกติไม่ค่อยเจอเออ แต่โชคดีไปครับ เขาไม่ได้ใส่สมบัติที่ damage จ๋า ยื้อเกมได้ก็เสร็จเรา นี่บินไปรอบหนึ่งแล้ว แช่ไป เรียบร้อยครับ เห็นไหม พอจัดเป็นอัลมอนด์น่ะ มันจะ เล่นยากนิดหนึ่งนะ ผมว่า มัน มันดีจริงเว้ย แต่ว่า damage อะ หลังจากที่มันตีเขาไม่ตายอะ เออ มันจะไม่มีประโยชน์เลยอัลมอนด์ นี่ easy หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับ ได้มาห้าถ้วย โหเราเล่นมาหลายตานะครับอันดับเนี่ยเพิ่งจะพันสามเองต้องใช้เวลาจริงๆคนนี้ เอานี้ไปสู้ดีกว่าเอาทีมตีไวทีมเดิมดีกว่า น่าจะมันกว่านะครับ มัดแรนไรแรกนะครับแล้วก็นำฟ้าออก นี่เปลี่ยนสมบัติเป็น ผ้าคลุม ผมอยากให้ เกมเขาทำระบบทีมแบบสามารถเลือกได้ห้าทีมอาจจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเข้าเป็นออกเงี้ยบ่อยมากอย่างผมเนี่ยใช้ทีมแก้ทางเยอะมากนะครับ แล้วก็อยากเล่นทีมนู้นทีมนี้แปลกหลากหลายไปหมดอ่ะ ก็เออ อยากให้เขาทำเพิ่มมานิดนึง อ่ะไปตาสุดท้ายนะครับ โหตายโคตรช้าเลยว่ะวันนี้ ค้างด้วยมั้ง <laughs> ค้างอีกแล้วว่ะทุกคน เอาใหม่นะเอาใหม่ มาต่อกันตาสุดท้ายนะอัดทุกวันหลุดทุกวันจริงๆ เขาไม่แก้ไขนะครับไอ้ระบบที่มันค้างเนี่ยผมไม่รู้นะเป็นเพราะอะไร เออหลายคนก็เป็น จี เอ็ม แม่งทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อ่ะ มาต่อกัน เขาเป็นสมุนไพรว่ะ น่าจะโหดเอาเรื่องเลย ตัวฮิวมีสองตัวนะครับ ปึ๊บไหวไหมไหวไหมแต่ไม่มีพาเฟ่น่าจะตายไว <laughs> เรียบร้อย นั่นไง เหลือแค่ฉลามกับน้ำแข็งสบายบายบายครับ โอ้โหจุกๆไปดี นี่แน่ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาลุยแรงกันชิวๆพร้อมกับข่าวดาร์คโกโก้นะครับอาจจะเข้ามานะเร็วๆนี้ยังไงก็รอติดตามทางตัวเกมเขาไว้นะครับรับรองเลยว่า เป็นที่ชื่นชอบแน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย